มาขีดมาขีดขีดเลยมาขีดมาทาบ
หนังยาง
ต้น
ยาง ยางยืดป้าชาวบ้านยางยืด
ยังยืดอยู่ในนั้นแหละในถุงนั่นมีแล้ว
อ๋อ
เอาไปใส่ไว้ในถุงเลย
เออมาด้วยกันแก้ว ยอด
เออคอยกินแล้วคอยกินข้าวแล้ว
เอาแล้ว
ทำไปเรื่อยๆ
ทำอะไรได้บ้างเนี่ยจะทำช่วยปุ๊บ
นี่ไง
นี่เลย
ว่างหมดเลย ได้ผ่าไปดิ
เดี๋ยวแล้วคอยทำน้ำจิ้ม
กินแล้ว กินหิมะ มันเปรี้ยว
ฟัง
ถ้าจะให้ให้เพราะว่าพ่อจะกาแฟ
อ๋อใส่ ต้องใส่เครื่องเหมือนที่หนูใส่ค่ะไปที่บ้าน
ใจเย็น
แฟน
มันจะได้ไม่เหม็นคาว
อืม
ทุบตะไคร้กับไอ้นี่ใส่
ขายปลาตรงไหน
ไม่กิน
อืมพริกเกลือ
เอ้าทำไมคืออันนี้คือ
วันนี้เห็นผมทำ
เออหนู มันคือฟูกฟืกมันก็ออกคืน
อะไร
เนี่ย ป้าดายเจ้าลองดิ มันลมมันออกคืน เดี๋ยว มัน เอ้าทำไมป้าดายจะทำเป็น อ๋อเหรอ อ๋อ มันรั่ว
ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาลูกหมูมาเลยไป อยู่หน้าร้านกาแฟ
ว่า
น่าจะอยู่ร้านกาแฟ
ปีที่แล้วมันใช้ตัวนั้นตัวเครื่องใหญ่
สวัสดีครับ สวัสดีที่ช่อง Channel นะครับ
อืม
ตอนนี้ก็อยู่กับต้น นี่ครับใบลักษณะเหมือนต้นปาล์มนะครับ ดอกก็จะออกสีม่วง
ใช่นี่นี่นี่เด้อ
เหมือนดอกกล้วยไม้นะครับ ชื่อเขาเนี่ยเกี่ยวกับ ศึกษาเขาคือ เจ้าลิงนะครับ ดูแล้วผมนะครับมันดอกก็จะออกสีม่วง ซื้อมากระถาง150แบ่ง เป็นสองกระถางอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรชิงโชคเก้าชั้นเลยนะครับ
เอาลูกทำอะไร
ต้น
พี่โก้ทำอะไร
ไม้นะครับ
มาคิดโก้จะทำอะไรล่ะ
มาแบ่งออกเป็นสองอันนะครับ อ๋อลุงจะทำเตาย่างเย็นนี้ครับ
อะไรล่ะคะ
ว่า
ไม่ได้ถั่วฝักยาวเก็บมาได้แต่นี้เหรอ
เราจะปลูกไว้นะครับ
มันเพิ่งได้ลูกเดียว
ขยาย
เหรอ
มันเพิ่งเริ่มออก
พอเราซื้อมากระถาง 150นะครับเรามาแบ่งเป็นสองกระถางก็ต้องกระถาง
ออกแบบเตาย่างเหรอ DIY เตาย่าง DIY
จะออก นะ
มันขึ้นแค่นี้
ใส่ปุ๋ย ต้นไม้นะครับ
ขึ้นแค่นี้
เนี่ยความคิดนะครับที่อยากจะ นำต้นไม้นะครับมาปลูกไว้ใน
จ้าจ้า
ลานหลวงพ่อปู่นะครับเป็นไม้แปลกๆนะครับไม้แปลก
เปรี้ยว
ไม้ที่มันหายากนะครับหายากกล้วยไม้ที่หายาก
อร่อยมาก
นะครับที่เขาเอามา
ให้ตะกี้มาแล้วอร่อยมาก
เพาะชำแล้วแล้วก็มาแขวนไว้ในต้นไม้นะครับต้นเงา
จ้า
สวนนะครับก็จะประดับตกแต่ง
ไม่เปลือง
ความ หลากหลายนะครับของไม้นะครับนานาพันธุ์ ครับที่เราเข้ามาก็จะ เจอความสวยงามของเรา
อร่อย
ไป ครับตอนนี้ก็มีครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นเทียน
จ้า
นะครับวันนี้จะปลูกมะละกอนะครับไทยบ้านนอกว่าไทยบ้านนอกมาแล้วนะ แล้วก็พริกจินดานะครับพริกตำส้มตำนะครับ ปลูกมะละกอคู่กับพริกนะครับนะจะได้กินไปด้วยกันนะ กินไปพร้อมๆกันนะครับฝากคลิปด้วยนะครับโฆษณาด้วยนะครับฝากผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะครับ เพื่อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชทั้ง8สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูวันพุธ กลางวันสีเขียววัน
เหรอ
พุธกลางคืนสีขาววันพฤหัสบดีสีส้มที่8วันศุกร์
ต้มแบบเนี้ย
ฮะ
สีฟ้าวันเสาร์สีม่วงนะครับวันอาทิตย์สีแดงนะครับ199นะครับฝากโฆษณาเยอะๆนะครับใส่สีใดสีหนึ่งนะครับหรือจะ
จ้า จะไปนั่งนู้นเลย กลัว เออ
สั่งทุกสีก็ได้นะครับนะครับใส่ทุกวันนะครับ
เจ้าไม่กลัวแต่คอยงามคือกันมัน
7วันนะครับ
มันก็มีบ้างเนาะ
ใครที่เกิดวันพุธกลาง
เออ
วันก็สีเขียวครับวันพุธกลางคืนก็สีขาวนะครับ
ของเจ้ามันฟืดฟืดฟืดแต่ของคอยมันอย่างเงี้ยมันดูแบบน่ารักไง
แล้วก็ สั่งเลยนะครับ
มันดูไม่ค่อย
บริเวณสวนนะก็จะดูแลทุกวันนะครับดูแลทุกวัน
คอยก็กลัวเหมือนกันนะ
พอแล้วพอแล้ว
ยาไก่อาทิตย์มั่งนะ
น้องมิวนะคะ
ผักเพชรมั่งนะก็จะ
ทำอะไร
ชุลมุนวุ่นวายในครัวค่ะ
ธรรมชาตินะปุ๋ยคอกเราผสมคลุกเคล้ากันไปนะก็ใส่ในปุ๋ยมาได้กันเลยนะครับ
ชุลมุนกันชุลมุนกัน พี่จัดเมนูอีกแล้วนะคะโอ้โหดูดูดู กองผักนะคะเมื่อเช้า ไป ตลาดนะคะ
ก็จะได้
เออ ส่องหมูบอก
เอา
เดี๋ยวเราจะพาไปส่อง
ครับ
ตอนแรกก็โทรมาว่าไง
แต่งดอกไม้ให้มันสวยงามนะครับข้างหน้าก็มาเยี่ยมชม
ตอนแรกก็โทรมาว่าไง
นะครับข้างในก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้ว่าเต็มไปหมด
ตอนเมื่อกี้
ช่วย
เออก็ไว้
อันนั้นก็แม่ครัวอันนั้นก็แม่ยิ้มแม่อะไรเต็มไปหมด
ตอนที่ ต้องใส่ เกลือ เกลืออายุ
ไม่ได้คุยกันนานแล้ว ก็เลยไม่ได้ทำเลย
ที่ใส่ในเกลือมัน
ครับ
เกลือ
มันตลกครับ
ได้มีความอยู่ใช่ไหม
เอง นะครับ
ไม่อยากเกลือ
อ้า เฮ้ย
ฮะ
ไอคนที่ กลัวอยู่ด้วยโอ้
เพลินเลย
โหบอกว่า มัวแต่คิดไปเรื่องอะไรหนอ
ลืมดู
นี่แหละถึงบอกว่าอย่าหันมาขาคอยไปอยู่ทางนู้นเลยไปอยู่ทางนู้น
ไม่เป็นไรมันแค่ตกใจซื่อ
อย่าบอกนะว่าใช้ครีมแสง
ยัง
รู้เลยแล้วหน้าแบบนี้มันใจจริงกัน นี่ไงเสือนี่มีที่ชูที่ตูด
ตูดเลย
เออก็แบบนี้แหละตู้หนอ
แล้วได้ชาติเล็ก ชาติเล็กสิ
เออ
เหรอ
ไม่เราน่ะกลัวเราจะใช้อันเล็กเรากลัวอันใหญ่
ใช้อันเล็ก
เออไม่เป็นไรก็ค่อยทำไปบริหาร
มันไม่ใช่หรอก
นี่น้ำมันหอยเมื่อเช้าได้ซื้อมาอยู่เด้
หักอันนั้นขาก็หักเอาอะไรแข็งๆมางัดอะไรแต่
ได้ไป
เอาจอบอะ จอบขุดดินแล้วนะงัดแข็งๆอะ
แล้วเส้นไหนเนี่ย
มีดก็ได้มีดนั่นได้มีดพ้าได้หนาๆนะได้ บางๆแบบเกียงแล้วนะหัก มันเป็นขันเกลียวไม่ใช่เหรอ เป็นตัวขันนะขันแบบขันหมุนเกลียวอ่ะ
อันนี้รั่ว
เออรั่วไปแย่
เราต้องใช้ไอ้ครีมเกลียว
โอ้ยากมากเลย
ความสามารถ แต่งเป็นรูปเป็นร่างนะเสือนะรูปการ์ตูนเลยนะ
เสืออันนี้มันคงไม่น่ากลัวหรอกมั้งเสือ ที่เจ้านะ
อันนี้น่ากลัวสุดแล้ว
ว้ายดูกระเด็นใส่หน้าหรือเปล่า
อันนี้น่ากลัวสุดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอากระเป๋าป้าที่บ้านไปป้าที่บ้านกระเป๋าเพิ่น เออไปตรงนู้น
ไม่ใช่มั้ง มันเป็นถังล้างแล้วมันเป็นถังพวกไอ้ น้ำยาทำความสะอาด
มัน ต้องมัดมันถึงจะอยู่
เออ
ถ้ามัดหนังยางมันไม่อยู่ไงแต่แบบนี้นะ
เฮ้ยมันต้องมัดก่อน
เออ มันต้องมัดในลูกโป่ง
ไม่หมายถึงแบบเนี้ยมันมัด
มันลูกโป่งมันถึงจะอยู่
ก็นั่นแหละมัดก่อนแล้วค่อยรัด
เข้าใจไหม
เออ
ยาง
ถ้าแบบนั้นไม่ต้องมัดก็ได้ใช้ยางเดียวแต่อย่างเงี้ยต้องมัด
ไปบ้านให้เป็นไข่ แว่นเรา
อันนี้ทำเป็นรูปอะไร
แว่นอยู่ที่รถกระบะไอ้มืดจอดไหนไม่รู้
หัวใจ หัวใจ ให้ทำยังไง
ท้ายกระบะ
จะมาเอาของแล้วมา
เอ้า
มีสองอัน พี่แอนไม่
อะไร
มาไหนสักคนนี้ล้างกินผัก
ไม่เอาตั้งเธอ
นี่คือปาก
ถ้าเราไปล้างหมดเลย
ไว้มัด แบบร้อยร้อยร้อยอ่ะมันต้องซื้อต่างหาก
ถึงเวลาเล่นน้ำ
เย็นนี้เราจะมีกิจกรรมปีใหม่ เดี๋ยวเราก็มาช่วยกันเตรียมงานนะคะ
นี่ไงอันเล็ก
ลูกโป่งเพื่อตกแต่งสถานที่
อันใหญ่มีอันเดียว
เงินสูบเร็ว
อย่าสูบเตินเพราะ
ๆพอแล้ว
ไม่เป็นไรดาด้าลูกโป่งมาเยอะ
ไม่เราเหนื่อยเราก็เปลี่ยนกัน
ไม่เยอะดอก เออเข้าใจเนาะเกิดเฮ้ยสมอง ที่สมอง
ตรงนั้นเมื่อกี้เรา
ที่ต้มซะเลย
จะรู้ครับรู้ ไส้นะ
นอกนี่นะนอกนี่ มานี่มานี่อย่าไปยุ่งวุ่นวายขอให้เขาแก้ให้
นอกมาแล้วตอนนี้ก็ได้ยินเสียงแล้วนะ
เอากระถางไปตักดินมาใส่
FC นะ
อืม ไปไลฟ์สดตั้งแต่ ยังมืดๆอยู่
เหรอ
เออมีป้าไปแซว
เสือ เติมลมนะ
ข่อยก็ไปดูให้เพิ่น5 นาที6 นาที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาออกแล้ว
อะไร
เฮ้ยเติมลมเนี่ยมันเหนื่อยเลย
เป็นใครอ่ะ
แล้วทีนี้เอากระถางไปตัก
เป็นใครลาไปเชื่อ
เออ เตะอมใส่จะโจดมือช่องไทยมันเนาะ แต่ถ้าอ้าบ่จอบร้อยมาแล้วบ่มาบ่เด้อมาเด้ออะไรอย่างเงี้ย
ครับปลูกอะไรมันแค่นี้นะ
เราจะมัดนะคะ
นี่กระถาเอิ้นนั่นละกระถางคนนั่นละ
มัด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 
นะเรื่องเป่าลมลูกโป่งนะน่ารักมากเลยนะ
ไหน
FC ดูน่ารักมาก
แม่นบ่ขี้ควายนี่บ่
เสือก็จะทำเป็นรูปนะคะการ์ตูนนะ
มันมีสองแบบ
เม็ดอันนั้น
คะ
แต่ว่าเอสเอ็นย่า
ทำน้อง
ใช้บอแมนเม็ดหญ้า
นะนี่
ลาเนี่ยจะเห็นว่า หมากแต่แม่ท้องจะได้กับคู่เนี่ยผู้ใดไป
โอ้ยค่ะค่ะดาด้า
ไปได้กันย้ำเลย
เอาแล้วโยนกันไปโยนกันมา
ไม่ไป
เออคู่อยู่นี่แล้วกับเพื่อนละที่
เสียงก่อน
เมื่อเช้าเสือบอกว่าอะไรนะ คอมเมนต์บอกว่าน้องฟางขอแม่ไปเที่ยวฮ่องกง <laughs> FC บอกแม่แม่ แม่แม่ขอตังค์ <laughs>
น้องพานจะไปเที่ยวกับใครฮ่องกง
ก็เดี๋ยวเสือไปเที่ยวอีกแล้วก็ไป
อ๋อไปกับเสือ
เออเดี๋ยวลาลุงช่างไปเที่ยวฮ่องกงกับเสือพาไป เนาะเดี๋ยวพาน้องฟางไปเที่ยวฮ่องกง
ไม่แน่นะอาจจะเจอเนื้อคู่อยู่ตรงฮ่องกงก็ได้นะ
ไม่ได้ไปหาเนื้อคู่
เอ้าไม่ได้ไปแต่ไปเจอ
ก็ไปดูบรรยากาศ <laughs> พาน้องฟางบินลัดฟ้า
ถูกรางวัลที่ห้าก็ไปได้แล้วสองคน
เออ
เท่าไหร่นะ
50,000
ขึ้นเท่าไหร่นะ
50,000พอไหม
โอ้ยเหลือเฟือ 15,000ก็เหลือเฟือแล้ว
เหลือเฟือเนาะ
ต้องเก็บตังค์ไว้แล้วใครอยากไปเที่ยว
อืม
ฮ่องกง ใครอยากไปเที่ยวต่างประเทศก็ต้องเก็บตังค์ไว้แล้ว
อืม
ต่อไปรอบหน้าเราจะเอามาม่าไปสัก5ถ้วย5 วันก็5ถ้วย
ทำไม อ๋อกินมาม่าอย่างเดียว
เฮ้ยมาม่าเจพกไปได้หรอ จริงนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมาม่าที่นู่นมันถ้วยละ80
เหรอ
ว้า
เราก็ต้องพกไปเองเราไม่รู้ไงว่ามันแพงเนาะ
โอ้โห จริงบ่โอ
เนี่ย
เออ้
ดีแล้วดีแล้วไปสำรวจก่อนแล้ว
แอน แอน
เออเออ
ถ้าน้องฟางไปนะนาเดียก็คงจะแม่จ๋าแม่แม่ขอตังค์เดียวแล้ว
เออ เท่าไหร่บอกป้าดาเลยว่าถ้าปนาเดียไปเท่าไหร่ต้องเก็บเท่าไหร่
ไปเท่าไหร่
ไปกลับ
ไปกลับเท่าไหร่
ไปกลับ
ประมาณ 5 วัน
เออเจ้าก็ให้หลานไปเปิดหูเปิดตา
ขั้นต่ำก็12,000
เออได้อยู่
12,000 เออ
เออ
ก็บอกว่านาเดียเอ้ยเก็บเงินตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ของคอยสามคนแล้ว
เออ
ไอ้เฟิร์น
เก็บตังค์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะนาเดียนะ
ไอ้ฟาง
รางวัลที่ห้าได้กี่บาทใบหนึ่งได้กี่บาท
<laughs> สุกี้รางวัลที่ห้าได้กี่บาท
ใคร
ไม่รู้เลยค่ะไม่เคยถูก
เคยถูก
เอา20,000บอก40,000บอก 40,000
ค่อย
อ๋อ
ป้าจะบ้านในบ้านถูกเด้
เออป้าที่บ้านถูก20,000บอก ไปละ20,000นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ก็ถูกสองใบก็สบายสบาย
รางวัลที่สี่ก็ 40,000มั้ง
เออก็แค่20,000
20,000แล้วรางวัลที่ห้า อืม ไม่ถ้าไปก็คงจะ ติดไปสัก50,000
อืม
อืม
สามคน
สามคน
ก็หมื่นเท่าไหร่นะ
12,000
12,000
เออให้มันไปเถอะ
เออให้ไป
เออ
มันเก็บตังค์
นั่นแหละให้มันเก็บตังค์เก็บนางรังเลยไว้
เวลาลำมาก็เก็บไว้เวลาลำมาก็เก็บไว้
อืม กว่าเขาจะได้ไปอีกก็ไม่รู้นู่นปีหน้าพูด
อืม อืม
โอ้ปีนี้แหละ
ก็คงจะเก็บตังค์ได้นะ
ไม่รู้ตอนไหนหรอก ก็เก็บได้อยู่มั้ง
เขาอยู่เขาต้องใส่คอเองนะถ้าเขาอยากไป
เออนั่นแหละ
ต้องจักประหยัดต้องรู้จักเก็บเนาะ
อืม อืม
ใช่ต้องให้เขารู้จัก
จริง ไม่ต้องเก็บเอง
เออ
เก็บ
เพื่อไปชิ้นเงินฝากเที่ยวฮ่องกง
ประหยัด
ตอนนี้เขาอยากจะไปเลเซอร์ก่อนเขาจะเก็บเลเซอร์ก่อน
ทำตรงไหน
ทำที่โรบินสันเลเซอร์ยิง หน้าเขาเป็นสิว ไปมีเลเซอร์
เท่าไหร่
จ้าไม่รู้กี่พัน
ไปสืบราคามายัง
ยัง
เทเลย
ต้องไปสืบราคาก่อน เราจะได้มีเป้าหมายว่าเก็บวันเท่าไหร่เก็บเดือนเท่าไหร่
เขาเก็บได้800แล้ว
มันไม่น่าแพงนะเลเซอร์2-3 พัน
ไอ้ตุกกี้เลเซอร์หน้าเนี่ยแพงไหม
หอบเท่าละหน่อยนั่น ย่างไร
สิวสิว
สิวก็ไม่กี่พันหรอกมั้ง
ฮะ
เนาะ1,000 2,000 ก็มีนะ
เออ
ไม่เกิน2,500หรอก ประมาณนั้นแหละ
อืมอืมเออฟางส่วนมากเขาก็เก็บเอง แต่ก็ให้แม่เก็บเพราะบางทีมันเก็บแล้วมันเก็บไม่อยู่
ใส่เบิดบ่ คือหน่อยเถอะบ่เต็มกระถางใส่มันเต็มเลย
โอ้จะได้อันหนึ่งแล้วปาดา
ผมยังเปลือก
เร็ว
มาเร็ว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 
มังคุดอยู่เลยนี่
เร็วเร็วเร็ว
ใส่อะไร
ค่อยจนถอดเสื้อแล้วค่อยฮ้อน
เอาร้อนร้อนแล้วบอก
ไม่ได้ออกกำลังกายนะ
เออค่อยสูบลมแล้วค่อยฮ้อน
ปกติดาด้าจะหนาวสุดนะ
หนาวแมน
ของค่อยสวยมากเลยนะเนี่ยเห็นไหม
ทีนี้ค่อยฮ้อนเอาแล้วเสือไม่ได้
อืมใช่
ก็เดี๋ยวกินห้องนอกข้าวกินห้องนี้บอก
ทำเป็นรูปการ์ตูนบอกเดี๋ยวค่อยทำเด้อ
อืม
เอาให้มันได้ เอาไอ้นี้มันสำเร็จก่อน ไปดูใน YouTube ก็มีบอกหมดเลยนะทำแบบไหน
เออ
ตอนนี้นะวะ โอ้สีเหลือง
ของโปรดบ้าง อยู่ฮ่องกงกับอยู่นี่หนาวอันนี้หนาวตอนนี้น่ะครึ่ง สองเท่าที่นู่น
หน้าหนาวไหม
ที่นู่นมันจะหนาวทั้งวันไงมันไม่เหมือนที่นี่มันหนาวเช้ากับค่ำไง
อ๋อหนาวทั้งวัน
แต่ของเขาคือหนาวคือ16องศาคือ16ทั้งวันอย่างนี้นะ
ไม่มีแสงแดด
ไม่มี
โอ้โห16ทั้งวัน
แต่นาเดียน่ะมันน่าจะได้เพราะว่ามันเปิดพัดลมขนาดหนาวมันยังเปิดพัดลมทุกคืน
ใช่มันไม่หนาวที่เช้าเย็น
เออมันขี้ร้อน
อืม
ฟังก็ขี้ร้อน
อยู่ด้วยกันน่ะเถียงกันตลอดเพราะว่าเขาจะหนาวเขาจะร้อนเราจะหนาว
อืม
เปิดพัดลมเราหายใจไม่ออก ถ้าปิดพัดลมเขาก็หายใจไม่ออก
มันก็จริง
อืมก็เลยต้องแยกกัน
นี่ขนาดห้องเจ้ายังหายใจออกจะไปดูห้องคอยดิ
ประดาก็คุยก็ลานดังนะประดา
ฮะ
ก็คุยก็ลานดังแท้
<laughs> จบคลิปเพียงแค่นี้ ดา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 ปิดคลิปด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ <laughs> ต้องปิดก่อนต้องปิดก่อน
ที่
สองอัน
<laughs> เออปิดเลย <chuckles>